โอเคได้
ปัฏฐานัง เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติ
ที่ทางศูนย์การศึกษาพิเศษได้จัดให้ ขออนุญาตเชิญเจ้าหน้าที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของศูนย์การศึกษาพิเศษ อย่างสูงนะครับท่านดร วีระพงศ์ถาวรการนะครับท่านผู้บริการโรงเรียนวัดด่านช้างพร้อมคณะครูอาจารย์วันนี้นะครับเจ้าที่ต้อนรับท่านเป็นอย่างดีด้านบนนะครับใช้เป็นหอประชุมและก็จัดสถานที่เอาไว้สำหรับ พิธีทางพุทธศาสนาด้วย นะครับแล้วท่านจะมอบดินนะครับให้ผมทั้งหมดเลยนะครับถือว่าได้อนุโมทนาบุญกับพวกเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็โล่งใจนะครับดีใจ ไปต่อ วันนี้เราได้รับเกียรติจาก พระ อำเภอด่านช้างนะครับ ท่านในอำเภอด่านช้าง ก็ขออนุญาตสวัสดีนะครับ ผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านนะครับเนาะ สิทธิ์เถานะครับเนาะที่ถวายพระคุณเจ้า รวมไปถึง อาหารที่ สมพรกับเวลาท่านก็จะตั้งโต๊ะนะครับตั้งโต๊ะ ผัดไทยให้พวกเราได้รับประทานกัน แม่เล็กนะครับแม่เล็กนะครับพ่ออ้วนบัญชาว่าทอง
ขอบพระคุณค่ะ ค่ะเรียนท่านประธานในพิธีนะคะหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านนะคะแขกผู้มีเกียรติและก็ผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านนะคะ ในลำดับแรกนะคะ จะขออนุญาตนะคะเรียนเชิญทุกท่านนะคะรับชม วี ที อาร์ ของ
ในวัยเรียนเป็นจำนวนมาก ที่มีความยากลำบากในการเดินทางมารับบริการ เนื่องจากลักษณะทางภูมิศาสตร์ของที่อยู่อาศัยอยู่ในพื้นที่ห่างไกล มีความเสี่ยงต่อความปลอดภัยในการเดินทาง ฐานะความเป็นอยู่ยากจนเด็กเล็ก โรงเรียนอนุบาล โรงเรียนเรียนรวม โรงเรียนเฉพาะความพิการ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง บริการฟื้นฟูสมรรถภาพเด็กพิการโดยครอบครัวและชุมชน ด้วยกระบวนการทางการศึกษา ห้า เป็นศูนย์ข้อมูลสารสน
มินาสการเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะภูทมังคะลัง
เมื่อเช้ามีภารกิจด่วนที่จังหวัดก็รีบไปแล้วก็รีบบินกลับมาครับก็ก็อยากจะมาร่วมงานทุกท่านนะครับ ขอบคุณท่าน
วังยาวนะคะ โดยใช้อาคารด้านหน้าเป็นแห่งแรกของเรานะคะ ในการก่อตั้งหน่วยบริการนะคะ สืบเนื่องจากกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยเป็นการเชิงรุก
พี เอ็ม สองจุดห้า ฝุ่นละอองขนาดเล็กที่มีปัญหาเชิญครับ เชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังยาวครับเชิญครับ ท่านนายก